วันนี้ผมโดนหลอกครับ วันนี้พลาดมากนะครับที่ออกมากับมัน
นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมบ้านที่ผมเพิ่งซื้อมากับมือเลย
มีการเปลี่ยนแผนนะครับ และนี่นะครับ แผนที่จะไปไหว้พระ ไม่มีนะฮะ บอกว่าเดี๋ยวมารับ เดี๋ยวไปไหน มาบ้านจ้ะ รับมาบ้าน
แล้วก็อยาก
ยาวจ้ะ ท้ายงานก็ยกเลิกไปนะครับ เพราะว่าใช้เวลาในการทำทีวีกี่โมงครับพี่
ตั้งแต่นู้นเลยครับ
ตั้งแต่เข้ามานี่คือแบบเพิ่งได้ดูทีวีนะฮะ เกือบ1 ชั่วโมงนะครับ
แดด
วันนี้ผมโดนหลอกครับ นางบอกว่า อะไร พี่วันนี้ไปไหว้พระกัน ไหว้พระจ้ะ หลอกมาบ้านจ้ะ มาซื้อทีวีครับ มาติดตั้งทีวีครับ แต่เพิ่งดูทีวีได้ครับ <laughs> ประเด็นคือยังไม่ได้กินข้าวกันนะฮะ อันนี้พาไปไหน พาไปกินข้าวใช่ไหม กินข้าวจริงปะ ไปกินข้าวจริงๆใช่ไหม
กินข้าวแล้วครับ
ไปเร็วๆหิว ส้มตำ
เป็นแบบ
นาทีนี้กินอะไรก็ได้
ไม่ไหวแล้ว
นะครับ คือหิวครับไม่ไหวแล้วครับ
แล้วนะปวดตาวะ แสบตามากตั้งแต่ 4K
สับตา <laughs> ไป วันนี้พลาดมากนะครับ ที่ออกมากับมัน มึงพากูไปไหนเนี่ย <laughs> ข้าวก็ไม่ได้กินนะอยู่ ข้างหน้าเป็นสี่แยกห้าแยกปากเกร็ด
ใช่ครับรถเสือกติดอีก
นะครับ นี่เราวนหาร้านกินข้าวกันมา นานละ จริงๆควรจะกินตั้งแต่บ่าย 2แล้วอ่ะ ตอนนี้คือมันจะ3จะ4 โมงแล้วอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เร็ววนไปมั่วั
ม นพลาดตั้งแต่มึงบอกว่าจะออกไปไหว้พระกันแล้วล่ะ <laughs> นี่เหมือนกับว่าโดนล่อลวงออกมา
แผนแตกไปหมดเฮียพังไปหมดตั้งแต่ทีวีเร่งซื้อกูงงไปหมดเลยเฮีย
ไม่มี <laughs> อะไรเลยวันนี้ แล้วเป็นไหนเนี่ยหิวข้าวเนี่ย
เฮียมีแต่เรื่องเสียตังค์อีกด้วยวันนี้ ทีวีก็8,000 กว่า
10,000แล้ววันเนี้ย
ระวางก็วางอีก 1,500 10,000พอดี ทำอะไรเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ กะเพราเนื้อไข่ดาว ผิดแผน
จากที่วางไว้ ไม่ไหวมากกูหิวมาก คอนเทนต์
วันนี้ก็ พาทุกคนมากินผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับ ที่ไหนครับย่านอะไรครับตอนนี้
ย่าง ปากเกร็ดติวานนท์ครับผม
ปากเกร็ดติวานนท์นะครับ อร่อยมากนะฮะ <laughs> ง่ายมากเลย คลิปนี้มีแค่นี้นะ <laughs> ไม่มีอะไรละ ไข่หง
ครับผมครับ บอกทางเข้า
จะพูดอะไรอ่ะ
พูดเลย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการ The Common ติวานนท์แจ้งวัฒนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมบ้านที่ผมเพิ่งซื้อมากับมือเลยครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ
ได้ เอาอย่างนี้นะเวลาจริงเอางี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เอาอย่างนี้ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการติวานนท์แจ้งวัฒนะนะครับผมแถวปากเกร็ดครับผม
ที่นี่เป็นบ้านอารมณ์เหมือนกับทาวน์เฮาส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นทาวน์เฮาส์ โมเดิร์นนะครับผมมี2รูปแบบของผมแบบแรกก็เลยก็จะเป็นแบบ2ช่องจอดส่วนแบบที่2ก็จะเป็นแบบ1ช่องจอดครับผม เฮ้ยแสงดีว่ะพี่
อันนี้เราก็จะเดินไปไหนครับ
บ้านนะครับ
กลับบ้านเหรอ
เดี๋ยวเริ่มแบบว่า
อยากไปว่ายน้ำอ่ะ
ไปเล่นน้ำกับเด็กก็มา
เล่นได้ปะล่ะ มันมีชุดปะล่ะ
อายเขาไม่เดี๋ยว
ไม่มีชุด
ดูไว้เลย
เขาเช็คอายุเท่าไหร่หรอ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่โดดลงไป
เลิกสองคนอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่โดดลงไปกลางสระปุ๊บน้ำเท่าเอวอ่ะเหี้ยเราเด็กเขาคง
ว่าเท่าเอวเท่าเข่าอ่ะเด็กที่นี่มัน5 ขวบเองที่เล่นกันเมื่อกี้เนี่ย
เขาคงขำมันใช่ไหม
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้แหละง่ายๆเลยของกูไม่มีอะไรหรอกของมึงถ่ายเสร็จจังเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเราซื้อบ้านที่นี่
มันเป็นยังไง
ก็เมื่อกี้จะพาเขาไปดูที่จอดรถไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนี้เราอาจจะแบบพาไปดูตามโครงการที่ว่าหลังไหนจอดได้แค่คันเดียวแล้วก็หลังไหนจอดได้2 คัน ก็อันนี้น่าจะจอดได้2 คันอ่ะกูพูดให้เลย ใช่ไหมอ่ะมึงหาหลังที่เป็นจอดได้แค่คันเดียวหลังไหน
น่าจะอีกฟอร์หนึ่งครับผมไม่ได้อยู่ฟอร์หนึ่ง
ที่อีกฟอร์นึงซึ่งไม่ใช่ฟอร์นี้นะครับมากันแบบงงๆนะฮะ ซูชิ กันนะครับ อันนี้คือน้ำจิ้ม วาซาบิ ไม่ใส่วาซาบิหรอ
วาซาบิ
ซูชิคำละ5 บาท เป็นไง
เอาจริง
5 บาทอร่อยนะฮะ